สวัสดีค่ะ ร้านนกแก้วแปดแปดแปดนกพิเทนแบ็กสปาแอนด์บิวตี้นะคะ วันนี้ได้เกียรติจากแม่คิมนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพี่ดาวค่ะ อันนี้นะคะเป็นลูกค้าเราทั้งสองท่านเลยนะคะ ส่วนแม่คิมมาจากร้อยเอ็ดนะคะ แล้วคุณแม่ทำคิ้วบอกคุณแม่เป็นคิ้วถาวรใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
แล้วมาทำเป็นสามมิติ แต่ไม่ให้ที่นี่นะคะ แต่รูปแบบคิ้วมันเพี้ยนนะคะ รบกวนดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ อ่า อันนี้คือคุณแม่เล่าให้ฟังว่า เปลี่ยนจากถาวรเป็นสามมิติ แล้วมันเป็นละมันเป็นเส้นดำๆนะคะ แล้วคุณแม่บอกว่าไปไหนคนก็มอง
มอง
มองแบบไหนคะคุณแม่เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
มองเป็นตาเดียวกันค่ะ
เหรอ
มองมาเป็นจุดเดียวกันก็อาย
ว่าอะไร
อายเขาเขาถามว่าทำมาจากไหน ก็บอกเขา <laughs> จ้ะ
ก็บอกเขาใช่ไหมคะ อ๋อ เนาะมันก็
ก็ตัวเองก็อายเขา แต่ว่าคนเขามองเออมีที่มองเยอะแยะ ไม่มองก็มองคิ้วเรา
ใช่เราก็เลยบอกหลายๆ ครั้งใน YouTube น่ะลูกแก้วเอา YouTube ทุกครั้งจะบอกลูกค้าว่า เวลาทำคิ้วคิดเยอะๆคิดเยอะคุณแม่ วันนี้คุณแม่มีประสบการณ์มาแชร์กันได้บุญด้วยเนาะ
จ้ะ
ว่าการทำคิ้วคุณแม่ลองลองลองวันนี้คุณแม่มาเห็นคุณดาว
จ้ะ
อ่ะอันนี้คุณดาวออกมานี้กันนะคะ คุณดาว คุณดาวทำคิ้วจากร้านนกแก้ว ทำไปครั้งแรกเป็นสีนาโนสีน้ำตาลคุณดาวพอใจไหมคะ
พอใจค่ะ
แล้วมีคนทักคุณดาวว่าไงคะ
สวย
เหรอทำจากไหน
ค่ะหน้าเปลี่ยนสวยขึ้นทำจากไหนก็บอกร้านนกแก้ว
อ่ะทีนี้สีนาโนอย่างที่เรียนให้ทราบทุกครั้ง ไม่ต้องซีเรียสครั้งแรกติดแค่ขอบ ตรงกลางไม่ติดไม่อะไรอย่าซีเรียสเราเติมได้แต่มองไกลๆเหมือนกันเขียนคิ้วไหมคะ เหมือนไหม
เหมือนค่ะ
เหมือนไหมพี่ดาวมีคนทักพี่ดาวเขียนคิ้วใช่ไหม
ค่ะ
น่ะเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าสามมิติแบบสไลด์เหมือนการเขียนคิ้วรูปแบบคิ้วจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเหมือนเหมือนนกแก้วเห็นไหมคะแล้วก็เหมือนคุณคุณดาวเห็นไหม มันจะมองมาเป็น curve แล้วก็ค่อยๆเล็กลงเห็นไหมคะมันจะมองยังไงก็เป็นธรรมชาติมองยังไงก็เป็นเหมือนการเขียนคิ้ว ซึ่งมันจะแตกต่างกับสามมิติลายเส้นหกมิติลายเส้นจะเป็นแบบนี้ นี่คุณแม่น่ารักมากให้การร่วมมืออย่างดีเพราะคุณแม่บอกว่าไม่อยากให้คนอื่นตกเป็นเหมือนคุณแม่
จ้ะ
เพราะว่าเวลามาแก้จะสวยเท่าทำใหม่เหมือนคุณดาวไม่ได้ คุณแม่เนาะ
จ้ะ
แต่แต่ดีกว่านี้เดี๋ยวน้องแก้วจะแก้ให้เราจะมี ดี before after รูปคุณแม่ให้ดูนะคะนี่แหละเรามาทำเป็น เป็นให้มีกุศลบุญต่อกันเนาะว่าเออมันมันทำมาแล้วมันไม่ใช่เรื่องก็จะสวยนะแต่เราไม่ได้ไปจุดจงสถาบันใดทั้งสิ้นแค่เราบอกว่าสามมิติกับหกมิติลายเส้น ยังไงมันก็เหมือนขนแม่บ้างไหม มันเหมือนขนคิ้วเราไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนอ่ะมันเป็นเส้นเส้นมองมายังไงมันก็จะเป็นเส้น
เหมือน อ่าเหมือนกับเด็กเอาวาดเขียน
เออ ใช่ไหม
มาขีดขีดขีดเด็กหัดเขียน
แต่คุณแม่ดูรูปตอนแรกมันสวย ใช่ไหมเขาให้ดูรูป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรูปมันเป็นแค่กราฟิกนกแก้วเรียนทุกครั้งเวลาอัด YouTube อะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นการทำโรงเรียนของเราเดือนพฤษภาเนี้ยเราจะสอนเป็นสไลด์แบบนี้เราจะไม่สอนลายเส้นเลยนะ เพราะว่าลายเส้นคุณแม่ต้องตื่นมาเขียนคิ้ว
เขียน
เหมือนเดิมถูกไหมคะ
เขียนค่ะ
ต้องมาเขียนคิ้วคุณดาวเขียนเขียนคิ้วไหมคุณดาว
ตอนเช้า
เราไม่ได้เขียนคิ้วไหม
เออ
ไม่ต้องเขียนเลยใช่ไหมสบายมากเลยแต่ถ้าวันไหนช่วงเดือนแรกทำไป ถ้าเราจะไปงานเราก็เติมนิดนึงได้ถูกไหมเพราะมีโครงสร้างอยู่แล้ว แล้วหางมันก็สวย ธรรมชาติมันเป็นสีที่ถูกใจไหมคะ เห็นไหมพี่ดาวยังโอเคเลยบอกว่าถ้าที่แกจริงๆแล้วแกก็ก็กล้ากลัว แล้วมีเพื่อนบอกจะทำใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีคนอยากจะมาทำเนี่ยร้านเราส่วนมากจะเป็นปากต่อปากนะคะ คุณดาวรู้จักรู้จักข่าวร้านเราจากไหนคะตอนแรก
จากวิทยุ
อ๋อมาจากวิทยุนะคะแล้วมีคนแนะนำมา อย่างคุณแม่เนี่ยดูใน YouTube
ค่ะ
ไปดูในเคสของแม่กุ้งหรือเปล่าคะ
ค่ะ
อ่าไปดูในเคสที่ว่าเขาทำผิดแล้วแก้ <laughs> คือคุณแม่ศึกษาหลายที่ใช่ไหมที่เล่าให้หนูฟัง
ค่ะใช่
พยายามศึกษาตรงนี้นั่นหลาย ๆ ที่แล้วก็
ที่
คุณแม่มานั่งแล้วมานอนแล้วเมื่อกี้ ชั่วโมงหนึ่งสายโทรศัพท์ที่ร้านเข้าเยอะไหมคะ
เข้าเยอะ
อ่าส่วนมากจะปรึกษาเรื่องแก้คิ้ว
ทำคิ้วแก้คิ้ว
<laughs> คุณแม่บอกเออแม่เชื่อแล้ว แม่นอนอยู่นี่แม่ได้ยินแล้วโทรศัพท์ดังเรื่องคิ้วทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะต้องตอบตอบมีกระทั่งเมื่อกี้ใครคะล่าสุดช่างใช่ไหม
<laughs> เชื่อแล้วค่ะ ค่ะ ใช่
อ่า เมื่อกี้ช่าง
สักคิ้วไม่ติดค่ะ
อ่าสักคิ้วไม่ติดโทรปรึกษาร้านเรา
อ่าสักคิ้ว
ก่อนหน้านี้ก็ช่างอยากมาเรียน ก่อนหน้านี้ก็ลูกค้าย้ายแก้คิ้ว คุณแม่นอนอยู่อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองแม่บอกเข้าใจแล้ว แม่มาจากร้อยเอ็ดนะคะ
อ่า
แม่ดันด้นมาเพื่อจะแก้คิ้วนี่แหละเพราะแม่บอกว่าถ้าไปซ้ำอีกรอบนึงมันจะเละกว่านี้เหมือนแม่กุ้งใช่ไหมคะ
อ่ากลัวค่ะกลัว
ซ้ำสามสามล้านหกครั้งเละ
อันนี้ก็สามล้าน
เอาสามล้านแล้วใช่ไหมคะโอ้เหรอคะ
สาม
โอ้ตายแล้วพี่ดาวดาวได้ได้ยินแบบนี้พี่ดาวรู้สึกยังไง
ล้าน
ก็ไม่ชอบ
เออไม่ไม่ชอบกุ้มใจ
ภูมิใจ
ใช่ใช่
ให้พี่ดาวเป็นอย่างนี้บ้างจะทำยังไงคะ
อะไรนะ
ถ้าพี่ดาวเป็นอย่างนี้บ้างอ่ะพี่ดาวจะเครียดไหม
เครียดค่ะ
เครียดใช่ไหม <laughs> แล้วเวลาแก้คิ้วนะคะหมื่นกว่าบาทนะนะทำมาพันสองพันก็ช่างที่นี่แก้หมื่นกว่าบาทเพราะแก้คิ้วยากมากทำใหม่แค่สี่พันเก้า เนาะสี่พันเก้าเจ็ดพันเก้าแล้วแต่จะเลือกว่าคอร์สไหนเนาะทำแล้วเติมอย่างเงี้ยก็สี่พันเก้าถ้าตำแล้วเติมภายในหกเดือนดูแลหกครั้งมันก็จะเจ็ดพันเก้าให้ลูกค้าเลือกได้เลย เรามีคอร์สให้เลือกเก้าพันเก้าดูแลสองปีเนี่ย อ่ามีให้ได้หลายอย่างเราจะมีอะไรให้ลูกค้าเลือกแล้วก็ที่นี่จะอธิบายตรงชัดเจน หนูอธิบายให้คุณแม่ฟังคุณแม่เข้าใจเยอะไหม ใช่ไหมเหมือนพี่น้องคนเมื่อกี้เข้ามาคุยกับคุณแม่ลูกค้าอีกคนหนึ่งเข้ามาทักทายคุยกับคุณแม่ว่าเขาแก้มาเหมือนกัน
อ่า
แล้วเขาแก้ขึ้นเมื่อกี้สวยไหม
สวยแล้ว สวยอ่ะ
อ่าคุณแม่เห็นแล้วแกคุณเริ่มมั่นใจยังว่าเออฉันจะสวยบ้างละ
มั่นใจมั่นใจ
คุณแม่จะสวยเหมือนเขาบ้างละ
เอออยากได้เหมือนเขา
<laughs> เดี๋ยวนกแก้วจัดให้เลยค่ะวันนี้ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะคะ แล้วก็ให้มีแนวทางในการทำคิ้วว่าคนต่อไปหรือใครกำลังดูคลิปตรงนี้อยู่นะคะ ทำคิ้วแบบสไลด์แบบการเขียนคิ้วแบบนี้สวยตอบโจทย์คุณได้เป๊ะคุณไม่ต้องเขียนคิ้วเลยตื่นมามีคิ้วเลยสวยมากหรือคุณจะทำมาถูกๆแล้วแล้วพังมาแล้วมาแก้ ไม่มีตังก็แก้นะคุณแม่กู้เงินร้อยละยี่สิบยังแก้ยังมีเลยนะคะที่ร้านน่ะเพราะเขาทนไม่ได้
ได้
หมื่นกว่าบาทไม่มีตังก็มีกู้เงินมาทำเลย
เพราะว่าหน้าตาก็ออกสังคม
มันเรื่องจริง คือมีคนจ้องหน้าแล้วรู้สึกแย่ใช่คุณแม่มันเครียดเนาะอาย
อ่าใช่ แย่ อายเขาอยากจะออกจากวงการนะ อยากจะเดินหนีจากกลุ่มเลย
โอ้คุณแม่พูดได้ตรงมากถ้าใคร
ขายของอะก็ง่าย
โอ้น่าใช่ไหม
ขายของถ้าคนไหนมอง
โอ้น่าสงสารเนาะ
มองจ้องมองเนี่ยก็อ่าจ้องมองเนี่ยก็จะโอ้
อย่างนี้เหรอ มันเหมือนสติกเกอร์เหรอคุณแม่มันเหมือนสติกเกอร์แปะ
ผู้ชายก็ยังมอง
ใช่ไหม
ค่ะ
มันไม่ธรรมชาติที่เนี้ยคือเราต้องทำให้ธรรมชาติคุณแม่เห็นสองคนแล้วนะวันนี้มานอนหนึ่งชั่วโมงแล้วคิ้วยาชาคนหนึ่งที่แก้ไปแล้ว
อายเขาอ่ะมันแย่ ค่ะ ค่ะ
จากงานที่ทำที่อื่นมาแล้วดำแล้วแก้ไปแล้วคุยคุณแม่ประมาณสิบยี่สิบนาทีเนาะเมื่อกี้เนาะกับอีกคนนึงทำใหม่ คุณแม่ว่า สวยไหมนั่นแหละเพราะฉะนั้นคุณแม่เจอสองเคสคุณแม่ยิ้มได้เลยตอนแรก
คนนั้นคนตะกี้สวย
สวยใช่ไหมคะอ๋อขอบคุณค่ะมันต้องใช้เวลาค่ะคุณแม่เขาทำรอบสองแล้วนะคะค่ะคุณแม่ก็ต้องมาเจออีกรอบ
อ่า
<laughs> รับรองสวยแน่ๆนะคะเราจะมาอัด ยูทูบ ให้คุณดูอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้นะคะขอบคุณคุณแม่มากนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะมากค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายถ้ายังไงนะถ้าสนใจร้านเราเหมือนเดิมนะคะศูนย์ สี่ สอง เก้า สาม สอง เก้า สอง สองสนใจเรียนหรือสนใจจะมาสักที่นี่ก็ได้เลยนะคะหรือ ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด หรือเบอร์ถือที่ร้านเองนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เก้า สี่ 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 หก ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ค่ะวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ